่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและบรรดาเพื่อนมิสูตรสมนเณนวันนี้ก็มาฟังเรื่องสามาวดีต่อแต่เรื่องสามาวดีตัวนี้ยังไม่ถึงสามาวดีเป็นเรื่องระหว่างในโกตุฮาริกะ <c oughs> เป็นนั้นว่าในโกตุฮาริกะก็เป็นที่เล่ามาวาน,นี้ไปจบแค่เธอตายเธอตายจากคนเข้าไปสู่ในท้องสุนัข เพราะจิตใจมังมุ่นมุ่งหมายคือมีความสนใจในสุน,นัขตามที่เล่าเรื่องมาแล้วว่าขณะที่แกตายถ้าจิตใจนึกถึงอะไรมันไปจุดนั้นก่อนแต่ก็ยังดีมากที่เธอไม่มีโอกาสไปนรกเพราะการทิ้งลูกให้ตายในความจริงคุณยันลงนรกแต่ว่าทั้งนี้อาศัยที่จิตใจของเธอไปจับจุดที่สุน,นัข จะว่ากันจริงๆกันเหมือนก็มีสมาธิในสุนัขเหมือนเจ้าสุนัขนี่มันดีมากเราเป็นคนยังไม่มีโอกาสกินข้าวปพยาย่าขนาดนี้เจ้าสุนัขตัวนี้ท่านมหาเศรษฐีคือท่านโคบาลท่านกินข้าวเมื่อไรท่านก็แบ่งให้มันกินมานั้นสนจึงได้สนใจในสุนัขความสนใจมีอยู่ตายจากความเป็นคนเข้าท้องสุนัข แล้สุนัขติดทองประมาณหกเจ็ดเดือนเธอก็คลอดคลอดก็มาเป็นบุตรชายคือนายโกตุฮริกะขอโทษนะเป็นสุนัขแสนลู้คือเป็นลูกชายเป็นลูกตัวผู้หลังจากนั้นนายโคบาลผู้มีจิตเมตตาก็ให้ตั้งเอาวัวตัวหนึ่งที่มีนมก็น้ำนงวัวตัวนี้นะ่ะจงเลี้ยงเจ้าสุนัขตัวนี้ไม่ช้าที่ก็เติบโต ย้อนหลังไปหาปัญญาใหม่ปัญญาเมาื่อผัวตายแล้วบนในโคบาลให้ข้าวซื้อหนึ่งทนานเธอก็หูถวายต่อพระบะเจกขบพระธเจ้าแล้วก็ทาวัดปฏิบัติด้วยความกรพด้วยมีความคิดว่าพระบะเจกของพระตเจาอยู่ที่นี่เราก็ควรจะเป็นเราเองก็ควรจะเป็นลูกจ้างที่นี่เลยจะได้มีโอกาสทำบุญสักการท่าน ถ้าวันใดไม่มีอาหารจะถวายเราไหว้ท่านก็เป็นบุญนางตั้งใจอย่างนั้นต่อมาปรากฏว่าพระบาเจพทธเจ้าองนั้นท่านมาในกวัดออกพรรษานายโคบานก็ใิมนท่านไปพักใกล้ๆในถ้ำใกล้ๆไดก้ก็ทุกๆวันในโคบานนี้จะไปหาพระบาเจพทธเจ้าว,วันหนึ่งครั้งบางสองครั้งบางสามครั้งบ้าง เพราะว่าต้องการสนทนาธรรมและฝังธรรมและเขารับคําแนะนําจากพระประเจกพพุทธเจ้าเวลาที่ไปเขาก็นําเจ้าสุนัขแสนรู้ตัวเนี้ไปด้วยเวลาถึงพุ่มไม้ที่เกรงว่าจะมีสัตว์ร้ายอาศัยอยู่เขาก็ไม้ตีพุ่มไม้บ้างตีดินบ้างแล้วก็ส่งเสียงดังกันโชคเพื่อว่าสัตว์ร้ายที่อาศัยอยู่ตกใจจะได้หนีไป เธอต่อมาวันหนึ่งในโคบายได้กราบเพียนพระบาเจย์กับพุทธเจาว่าถ้าวันไหนกระผมไม่เวอกาสว่างจะมาอารัธนาพระคุณเจ้าได้ในตอนเช้าเพื่อ <c oughs> ไปฉันปตาหารกระผมจะส่งเจ้าสุนัขแสนรู้ตัวนี้มาแทนพระบาเ,เจยพระติจาว่าถึงจยอมรับวันไหนถ้าไม่ว่างในโคบายก็บอกเจ้าสุนัขแสนรู้ ว่าลูกชายเอย๋ยจงไปรับพระผู้เป็นเจ้ามาฉันปัตตาหารบอกบอกพ่พูดเป็นคาเดียวเท่านั้นแปลกดเจ้าสุนัขแสนรู้เท่านั้นก็วิ่งเปือออกจากบ้านทันทีรู้ภาษาคนทั้งนี้พาออะไรพาะตายจากความเป็นคนมาเกิดเป็นสุนัขสัญญาเดิมยังมีอยู่ยังรู้ภาษาทุกอย่าง แต่ว่าพูดภาษาคนไม่ได้เท่านั้นเขาก็ยะพูดได้แต่ภาษาสุนัขเห่าบ้างหอนบ้างอันนี้ถ้าเราเคยเลี้ยงสุนัขเลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมวเราจะสังเกตได้สุนัขกละแมวบางตัวที่มีการชินจะมีความฉลาดไม่เสมอกันสุนัขบางตัวเราพูดภาษาคนเธอรู้ทุกอย่างแสดงะด้าน,นการรู้แต่บางตัวก็ไม่ค่อยจะรู้ และที่มาต่างกันก็เ,เป็นอนุวาจสุนักแสนรู้ตัวนั้นเวลาที่ไปถึงพุ่มไม้ที่เจ้านายเคยตีพุ่มไม้บ้างตีบินดินสะเทือนบ้างส่งเสียงดังบ้างเขาก็เห่าเขาก็หอนเขาก็กองโชคสองสามครั้งแสดงไปการไล่สัตว์ร้ายที่อยู่นั้นเห็นว่าสัตว์ไปแล้วเขาก็เดินทางต่อไป นี่สำหรับพระบาเจงวัทเจ้าเ,เวลาเช้าท่านทำศีร,รกิจถือล้างหน้าล่างตาเสร็จเรียบร้อยแล้วอาจจะอาบน้ำดูก็ได้เสร็จแล้วก็มานั่งอยู่ที่สัลาปากถ้ำเจ้าสุนักแสนรู้ต,ตัวนี้มาไปถึงเธอก็เห่าบังหอนบังสองสามครั้งแล้วก็หมอบคอยพระบาเจกพจัทเจ้าอยู่ที่หน้าบันไดเมื่อพระบาเจกพัทธเจ้าะทะพิจารณาว่าเวลานี้เป็นเวลาพระตาหาร ไปเวลานี้ทุกวันเท่าก็ไปเจ้าสุนัขแสนรู้ก็เดินนำหน้าแต่ถ้าบางครั้งพระบัเจกพระพุทธเจ้าก็ทดลองว่าเจ้าสุนัขตัวนี้มันจะรู้จริงหรือไม่จริงจริงได้พยายามเดินหลีกทำไม่ควาว่าแยกทางทีทางกูจะ,ปะไปตรงเทาก็แยกซ้ายบ้างแยกขวาบ้างเจ้าสุนัขตัวนี้ก็กันหน้ากันหลังไม่ยอมให้ไป พยายามรุนพยายามดันดันพระพเจ้เจ้าให้เข้าทางตรงมาวันหนึ่งพระประเจพทธเจ้าจะลองไปพิเศษแกล้งเดินทางแยกทางไปเจ้าสุนักกั้นกั้นทตานก็ไม่ยอมท่านก็เดินลุยไปอีเอาขาดันเจ้าสุนัขให้หลีกไปเจ้าสุนัขเห็นว่าพระประเจพทธเจ้าไม่เป็นเรื่องแน่ถ้าผิดทางอดข้าวแน่เจ้านายเล่นนายเล่นการแน่ จึงได้อ้อมมา้างหลังคว้าสะบงหมับก็ให้ดึงชายสะบงให้พระประเจยพทธเจ้าเดินตามตอนนี้ตอนนี้ต้องยอมมันท้งน,นี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าหากว่าไม่ตามมันมามันดึงสะบงหลุดแน่มันจะซวยกันใหญ่เป็นนั้นว่าพระประเจยพทธเจ้าก็มาฉันปัดหาตาหารตามปกติรวมความมาในการตอบมาเมื่อถึงเวลาเข้าบรรษา พระบาเจกพระพุทธเจ้าจึงได้บอกกับนายโคบาลมาถึงวาระแล้วที่จะต้องกลับไปภูเขาคันธมาศเขาจึงได้ถวายจีวรผ้าสําหรับอะไรได้ถวายผ้าสําหรับทําจีวรแก่ท่านพระบาเจพระเจ้ากลับกับนายโคบาลบ่าท่านภูมิอายุชื่อว่าการทําจีวรอันบุคคลผู้เดียวทําได้ยากอาตมาจะไปสู่สถาน ที่สบ,บายแลกจะทําหมายความจะไปรวมกันที่ภูเขาคันธมาศหลายหลายองค์ช่วยกันทนบบานายโคบาลยังตระกาศกล่าวว่าท่านพู้เจริญนิมนต์ท่านไปทําท่านนิมนต์ทำที่นี่เถิดกรับพ,ร,พระเบเจ้วพระเจ้าก็กล่าวว่าภูมิอายุอัตมาไม่อาจจะทําได้เพราะต้องอาศัยร่วมกันหลายองค์นายโคบ,บาลยังกลัาวเรียนว่าท่านพู้เจริญท่ากันนั้น ท่านอย่าได้ไปภายนอกให้นานนะครับหมายว่าถ้าไปได้อย่าอยู่ให้นาน,นครับรีบๆกลับมาสุนักได้ยืนฟังคำพูดของคนัอนสองนั่นอยู่เหมือนกันเขารู้เรื่องรบบพระปเจ้พระพุทธเจ้ากล่าวกับนายโคบันว่าจงหยุดเถิดอุบาสกให้นายโคบันกลับแล้วเหาะขึ้นทูเวยหา ายหน้าต่อไปพวกเขาก็สามารถหลีกไปแล้วสุนัขแลดูพระประเจกพระพุทธเจ้าหอไม้กว่าสุนัขก,ก็มองดูพระบระเจพระพุทธเจ้าหอบไปเดี๋ยวหนางซอพริกหน้าพอไปทายอากาศยืนเห่าบ้างหอนอบ้างนึกถึงอะไรในพระบระเจกพระพุทธเจ้าในเมื่อพระบระเจพระเจ้าพ้นจากสายตา ตามบาลีว่าหัทไทยคือดวงใจแตกตายคือขาดใจตายตอนนี้ก็ตามหัวข้อบอกว่าสุนักไปเกิดเป็นโคศกเทพบุตรนั่นหมายความมันตายจากคนมาเป็นสุนักตายจากสุนักไปเป็นเทวดาแล้วบอกว่าจะชื่อว่าสัตว์เดชานทั้งหลายนั้นเป็นสัตว์ที่มีชาติชื่อตรงไม่คดไม่โกงส่วนมนุษย ใจคิดไปอย่างหนึ่งปากพูดก็ไปอย่างหนึ่งไม่ตรงกันน,นี่เราก็มีสัจจะู้สุนักไม่ได้ทีนะเพราะเหตุนั้นแหลในในเปในเปสะในเปิเปส,ะเปสะนี่มันมาจากไหนผู้เป็นบุคุ้นนควานช้างจิงกล่าวว่าข้าแต่พระองค์ผู้จเจริญแท้จริงขันทบัรจกคือขันห้ามนุษย์นี้รกชัด ถ้าแ,แต่พระองค์ผู้เจริญแท้จริงขันธรมันจกคือขันห้าสัตว์ของเลี้ยงนี้ตื่นสุนัขนั้นทำกาละแล้วไปเกิดบนสวรรค์ท่านดาวดึงิิพบมีนางอักษรพันหนึ่งเป็นแม่ล้อมโอ้ดีมากเนี่ยใส่เคารพในพระบัจจีพระเจ้าได้เสวยสมบัติใหญ่ก็เพราะว่าเป็นสัตว์ที่มีความเห็นตรง ไม่คดไม่โกงด้วยประการดังนี้เมื่อแทบพบุตรนั้นไปเกิดบนสวรรค์ท่านดาวดึงแล้วท่านบอกเวลาพูดกับ1ิกับ1ิที่ใกล้หูกองใครๆเสียงดังไปไกลประมาณ16โยต์แค่กับ10ที่หูเสียงดังไปไปกล16โยชน์ส่วนเสียงพูดโดยปกติดังกลบ เทพบรรดาครทั้งสิ้นหมายความดาวดึงทั้งหมดด้ยินหมดพูดธรรมดาธรรมดาซี่งแถวดาวดึงนั้นมีประมาณหมื่นยอดกว้างยาวหมื่นยอดนะดังหมดพูดธรรมดาเราะเจ้านั้นเทพประบุคนนี้จึงได้นามว่าโคสกเทพประบุไอโคสกะเขาบอกเกืกกล้องเสียงดังหมายว่าเทพเทพบรตรผู้มีเสียงดังอันนี้ท่านบอกว่าท่านถามกันเองว่าเป็นผลเพราะอะไร แต่ก็ตอบว่าผลที่เทพบุตรคนนี้ยเสียงเดาเสียงดังเพราะว่าการเหา่าการหอนแสดงความรักในพระประเจกของพอระตเจ้าโคศกเทพบุตรนั้นตําลงอยู่ในเทพปัญกรนั้นไม่นานนักก็เคลื่อนทั้งนี้เพราะอะไรเพราะบุญไม่มากนักให้กรรมบางอย่างให้กรรมที่เที่ยงรูปมันเข้ามาสนองความจริงเรื่องนี้เคออยไม่ต้องอธิบายอะไรกันมากเพราะมีธรรมะอยู่ในตัวเสร็จ ตอนนี้จะบอกเหตุที่ทาให้เทพบุตรต้องเคลื่อนมีสี่อย่างจะบอกว่าจริงอยู่เทพบุตรทั้งหลายเทพบุตรก็ดีเทพที่ได้ก็ดีเหมือนกันย่อมเคลื่อนจากเทวโลกด้วยเหตุสี่อย่างคือ 1. การสิ้นอายุก็หมดอายุไขในการเป็นเทวดา 2. หมดบุญวาสนาบรารมีหมดอายุในหมายความอย่างดาวดึงนี่เขาอายุพันปีทิพย์ ถ้าบุญยังไม่หมดแต่หมดอายุก็ต้องจุติเวการที่สองดนิมด้วย,วย,วยต้องเคลื่อนวนการสิ้นบุญอายุถ้ายังเหลืออยู่ยังไม่ครบพันปีทิพย์แต่ว่าหมดบุญาสนาบารมีก็ต้องเคลื่อนจุติสติแปลว่าเคลื่อน 3. าด้วยการสิ้นอาหารหมายว่าผลทานที่ทาไว้หมด ความจริงเทวดาไม่ได้เปิบข้าวกินแต่ผลทานที่บำเพ็ญแล้วในเป็นสมัยมดุดหมดไปก็ต้องจุติสเทวดามีความโกรธก็ต้องจุดติคือตายท่านบอกว่าในเหตุสี่อย่างนี้เหล่านี้เทพบุตรองค์ใดทําบุญกรรมไม่มากเทพบุตรองค์นั้นเกิดในเทวโลกดารงอยู่ตราบเท่าอายุแล้วก็เกิด ในแต่วโลกชั้นสูงสูงขึ้นไปนี่นก็หมายความว่าถ้าก็สร้างสมบันบุญบาร,รมีดีสมมติว่าตายจากความเป็นคนทํามากไปเกิดพิธ็ธเทมดาชั้นจาุมหาราช500ปีมันห้าปีทิพย์อหมดบุญบันาบรมีเอ้พอาหมดอายุแล้วก็ไปเกิดชั้นต่อต่อไปสูงขึ้นไปเพราะบุญเก่ามีมาก ไาตามกาลังของบุญอย่างนี้ท่านบอกชื่อว่าย่อมเคลื่อนด้วยความสิ้นอายุเทพบุตรองคใดทําบุญไม่น้อยบุญนั้นของเทพบุตรนั้นย่อมสิ้นไปเสียระหว่างเหมือนกับธัญียธาที่บุคคลใส่ไว้ในฉางหลวงเพียงสี่ห้ากัษนานเท่านั้นเทพบุตรองค์นั้นยอมทำการละเสียในระหว่างไม่ทันจะหมดอายุ อย่างนี้ชื่อว่าเคลื่อนปริการสิ้นบุญครืออายุไม่ทันหมดบุญหมดก่อนเทพมุตรบางองค์มักบริโภคกามาคุณไม่บริโภคอาหารด้วยการหลงลืมสติมีกายอเนื่อยอ่อนทํากาละอย่างนี้ชื่อว่าย่อมเคลื่อนไปใความสิ้นอาหารเทพมุตรบางองค์ไม่อดทนไม่อดทนสมบัติของผู้อื่น อะไรเนี่ยไม่อดทนสมบัติของผู้อื่นโกรธเคืองอ,อ๋อและจึงทํากาละถึงตายอย่างนี้ที่ว่าเคลื่อนด้วยการด้วยความโกรธนย่ต่อดีไม่ดีท่าบุครคศงเทบุเป็นเกิดในกรุงโกสัมพี <c oughs> ก็โอสกงเทบุนี้มัวบริโภคกรารมคุณอยู่คือเพื่อเพลินกับนางเทพาสอนมาดื่มมากเกินไปหลงลืมสติ จึงเคลื่อนในการสิ้นอาหารก็แลการเคลื่อนเสร็จแล้วก็ไปถือปรสนทิในท้องแห่งหญิงงามเมืองในเมืองโกสัมพีหญิงงามเมืองที่กระแปลภาษาบาลีเ็าจะหญิงโสเพณีในวันคลอดนางถามทาตว่านี่อะไรเมื่อนางทาสีแต่ว่าลูกชายเจ้าค่ะนางจึงบอกว่าเขาบอกว่ายังไง,งคนญาติพลิกหนังสีหน่อย ไม่ได้จำมาได้อ่านหนังสือแล้วเนี่ยสำนวณจริเปปะเปปะเปปะให้นางทาสีเอาไปทิ้งเสียด้วยคำว่าเจ้าจงเอาทารุกนี้ใส่กระโดงแล้วเอาไปทิ้งที่กองอยากเยื่อรรมจริงๆนะแต่บอกว่าหญิงงามเมืองทั้งหลายหรือหญิงโสเภณีนะี่ะย่อมเลี้ยงเฉพาะลูกผู้หญิง ไม่เลี้ยงผู้ชายเพราะเชื้อสายของหล่อนจะสืบไปได้ก็ต้องด้วยลูกผู้หญิงหมายความว่าประเพณีการเป็นหญิงงามเมืองเนี่ยจะเป็นได้ตลอดสืบกันไปได้ก็ต้องลูกผู้หญิงลูกผู้ชายไม่มีใครรับจ้างเขาจ้างให้ทำหรอกเมื่อลูกหญิงไปทิ้งที่กองขยะถ้าบอกกาบ้างสุงนัขบ้างต่างก็พาการไปจับกลุ่มแวดล้อมเด็กไว้ด้วยผลแห่งการเห่า ก็ราแวดล้อมมันก็หมายว่าป้องกันไม่มีอันตรายทั้งกายก็ดีทั้งสุนัขก็ดีมาแวดล้อมท่านบอกผลแห่งการเห่าการหอนในการสรรสกรลพปภูตเจ้าหรือว่าเห่าหอนป้องกันอันตรายพระปเจุทตเจ้าตามพุ่มไม้ที่ถึงพุ่มไม้ที่จะเป็นอันตรายที่ก็เห่ากันโชว์ไล่สัตว์เป็นเหตุให้กากาก็ดีแรงก็ดีได้สายบุญก็ถือมาแวดล้อมป้องกันอันตราย าก,การเหา่าการหอนนั้นเกิดจาความรักในพระปฏิพุทธเจา้าสัตว์ตัวหนึ่งก็ไม่อาจจะเข้าไปใกล้ได้เขอกากันหมดแม้แต่มดเล่นไรก็ไม่ได้ในขณะนั้นคนผู้หนึ่งออกไปนอกบ้านเห็นการจับกลุ่มของการลสุนักนั้นคิดว่านี่ม่เหตุอะไรกันจึงเดินเข้าไปที่นั่นเห็นเด็กทารก หัให้ได้เกิดความรักเหมือนก็เหมือนก็รักลูกของตนเองนะยิงเข้าไปอุ้มนําไปสู่เรือนด้วยความมีใจว่าเราได้ลูกชายแล้วนันางกาลีวอนนางกาลีนำทาลกไปให้โคหยียบหนึ่งทิ้งนนะผูกทิ้งหนึ่งครั้งต่อมาในการนั่นเศรษฐีชาวเมืองโกสัมพี ไปสู่ราชิตกูลพบปุโรหิตเดินมาแต่พระราชวังก็ยังไดถามว่าท่านอาจารย์วันนี้ท่านได้ตรวจดูชะตาความประกอบของดาวฤกษ์กันหรือเปล่าก็าจะมีเหตุเคราะห์ดีและเคราะห์ร้ายปเป็นการใดบ้างถ้าปุโรหิตก็บอกตรวจจะ้ะท้าหมหาสถีกิจอื่นกิจอะไรอื่นของพวกเราเนี่ยไม่มี เรามีหน้าที่อย่างเดียวตรวจเลือดตรวจยามตรวจโชคชะตาราศีรตรวจตัวนี้ถ้ามาหาเศรษฐีก็ถามว่าอะไรจะมีแก่ชนบทหรือท่านอาจารย์หมายความว่าจะมีเหตุร้ายเหตุดีกับชาวบ้านชาวเมืองบ้างไหมท่านบริีกก็บอกว่าอย่างอื่นไม่มีครับแต่ว่าเด็กที่เกิดวันนี้จากได้เป็นมาหาเศรษฐีผู้ประเสริฐในเมืองนี้ในวันหน้า เวลาท่านท่านบอกเวลานั้นแปลกับพัญญาของท่านประเสธีก็คันแก่เหมือนกันเพราะฉะนั้นท่านมาหาเสฐีก็ได้ส่งคนใช้ไปสู่บ้านโดยเร็วที่คำว่าจงไปจงทราบว่าพัญญาของฉันเธอคลอดบุตรแล้วหรือยังพอดแล้จะไม่คลอดมาบอกให้ทราบด้วย แล้วเมื่อสั่งคนใช้แล้วก็ไปเฝ้าพระราชาเสร็จแต่ความจริงสถีสมัยนั้นพระราชาต้องแต่งตั้งให้มีฉัดสามชัน้นมีกิจการเฝ้าพระราชาเหมือนกับเสนาผู้ใหญ่เสนาบดีผู้ใหญ่เมื่อเฝ้าพระราชาแล้วจึงกลับมาบ้านเรียกหญิงคนใช้ที่ชื่อกาลีมาแล้วให้หาทรัพย์พันหนึ่งกล่าวว่าเจ้าจงไปจึงตรวจดูในเมืองนี้ ให้รับหนึ่งพันเาเด็กคนที่เกิดวันนี้มานั่นหมายความว่าพอกุใช้มาบอกว่าพัญญายังไม่คลอดมือครับเขาคิดว่าไอ้เด็กคนไหนไม่จะเกิดวันนี้มั้งไหมเอาไปซื้อมันมาต้องทําลายมันเสียนางกาลีก็ไปตรวจตราดูไปถึงเรือนนั้นเห็นเด็กแล้วยังถามหญิงแม่บ้านว่าเด็กคนนี้เกิดเม,มื่อไรเมื่อคุณหญิงคนนั้นตอบว่าเกิดวันนี้เจ้าค่ะ ถ้าจึงพูดว่าจงให้เด็กนี้กับฉันเถอะจึงประมูลราคาตั้งแต่หนึ่งกห,ปหาปณะเป็นต้นไปให้ทซั์พันหนึ่งแล้วนําเด็กนั้นไปสแสดงแก่เศรษฐีท่านเศรษฐีก็คิดว่าถ้าว่าลูกของเราจะเกิดเป็นลูกผู้หญิงเราจะให้มันอยู่ร่วมกันกับลูกสาวของเราแล้วทำให้มันเป็นเจ้าของตําแหน่งเศรษฐี ว่าลูกของเราเกิดเป็นชายเราจะฆ่ามันเสียมาดีแล้วสินะแล้วจึงได้รับเด็กคนนั้นไว้ในเหรือนต่อมาพัญญาของมหาเศรษฐีคลอดบุตรมาเป็นชายโดยล่วงไปสองาวันแทนเศรษฐีจึงคิดว่าเมื่อไม่มีเจ้าเด็กคนนี้ลูกชายของเราก็จะได้รับตำแหน่งมหาเศรษฐีบัตดนี้ เราควรจะฆ่ามันเสียเถิดดังนี้แล้จึงเรียกนางกาลีมาแล้วกล่าวว่าแม่จงไปในเวลาที่พวกโคออกจากคอกเจ้าจงเด็กตัวนี้เป็นนอนขวางทางกลางประตูคอกแม่โคทั้งหลายจะเหยียบมันให้ตายแต่ต้องดูให้รู้ว่าโคเหยียบมันหรือว่าไม่เหยียบเมื่อทราบแล้วจงมาหาเรา นางกาลีไปแล้วพนนายโคบาลเปิดประตูข้เท่านั้นนางก็เอาเด็กไปวางมันนอนไว้ตามนั้นเหมือนที่ท่านมหาเศรษฐีสั่งโคอุสพะซึ่งเป็นนายฝูตามธรรมดาก็จะออกหลังโคตัวอื่นทั้งหมดแต่วันวันนั้น วันนั้นออกไปก่อนโคทั้งหมดไปยืนคล่อมเด็กทาเราไว้นี้อาศัยบุญเดิมของเขาวันนี้ไม่ทิบายธรรมะตอนท้ายเพราะเรื่องนี้เป็นธรรมะอยู่แล้วแลอเวลาสีนาที <c oughs> ไว้ในระหว่างท่าตทั้งสี่แม่โคทั้งหลายต่างคนแล้วก็พากันเบียดเสียดทั้งสองข้างของควสุภาออกไป สำหรับนายโคบายะคนเลี้ยงโคก็คิดว่าเจ้าโคตัวนี้เมื่อก่อนมันออกที่หลังเขาออกที่หลังทุกตัวทุกตัวออกไปก่อนมันริงออกแต่วันนี้ออกไปก่อนโคอื่นๆทั้งหมดแล้วก็ยืนนิ่งอยู่ที่ประตูคอกนั่นจะมีเหตุอันใดรักสงสัยมันเรื่องอะไรกันแน่จึงเดินเข้าไปเห็นเด็กนอนอยู่ภายใต้ท้องโคนั้น หวนกลับได้ความรักเหมือนบุตรจึงนำไปสู่เรือน้ดยคิดว่าเราได้ลูกชายแล้วนางกาลีไปแล้วได้บอกทัมหาถูกทร้งมหาเศรษฐีถามว่าไอ้เจ้าเด็กคนนั้นน่ะโคมันเหยียบตายแล้วหรือยังตายเรียบร้อยแล้วหรือนายก็บอกนางก็บอกนายไม่ตายสิไอ้เจ้าโคตัวใหญ่นายผูงตามปกติมันออกที่หลัง แต่วันนี้มันนั้นออกก่อนชาวบ้านชาวเมืองเขาออกแล้วก็ไปยืงคร่อมเจ้าเด็กไว้โอ๊ตโกตัวอื่นจึงไม่มีโอกาสจะเหยียบเด็กแล้วก็ปรากฏว่านายโคบายนคนนั้นแกก็เกิดเกิดความรักกันมากไปเลี้ยงไว้เมื่อเล่าเรื่องนะี้ให้ธรรมหาสถีฟังธรรมหาสถีก็บอกเจ้าจงไปจงไป เอาทรัพย์ไปหนึ่งพแล้วก็นำกลับมาอีกบอกกันนบนายโคบาลว่าฉันต้องการเด็กคนนี้ไว้เป็นลูกบุญธรรมนางกาลีจะได้นำรัพหนึ่งพันไปแต่อย่าซื้อมันได้หรือมันได้เอาไว้กันวันหลังเพราะเวลามันเหลือหนึ่งนาทีเอาละบรรดาญาโยมพุทธบริษัทเป็นว่าเรื่องเรื่องนี้ก็ไม่ต้องนำธรรมะเข้ามาถอยหลังไม่มันมาอธิบายกัน เยจะขอเตือนไว้ว่าหากว่าท่านหลายไม่ต้องการลงอบายภูมิให้นึกถึงความตายไว้เป็นปุติว่าเราจะต้องตายและยึดคุณพระไตรสรณาคมคือพระเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งสบายความรพด้วยความจริงใจแล้วหลังจากนั้นรักษาศินให้บริสุทธิ์จิตใจตั้งไว้เฉพาะคือพระนิพพาน คิดว่าถ้าร่างกายนี้ตายเมาายื่อไรขึ้นชื่อว่าการเกิดเป็นมนุษย์กดมนุษย์ก็ดีเป็นเทวดาก็ดีเป็นพรมก็ดีจะไม่มีสําหรเบเราเราต้องการจุดเดียวคือนนผ่านและโดยเฉพาะอย่างยิ่งหวนกลับมารักษาศีลบริสุทธิ์คารพพระพุทธเจ้าให้จริงจังพระธรรมนพระสง์อย่างนี้ทุกคนแม้ทาบาปโง่โงมามากก็จะไม่ลงนรก แล้วก็ไม่ต้องเกิดเป็นสัตว์ติริฉันอย่างในโกตุฮนิกะอนับ,บันดาแ่ามพุทธบริษัททุกท่านเวลาหมดแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพนะัฒนามงคลสมบูรณ์นผลจงมีแดบรรดาแ่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี